สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel แล้วสำหรับ Week Dance ถึงแม้ว่าน้องเปอร์จะไม่ได้ไปต่อใน week นี้ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้ เพราะน้องเนี่ยอายุ สิบห้า ทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆนะคะ แล้วก็อนาคตทางวงการเนี้ยยังสดใสอีกมากมายที่มีโอกาสดีๆรอน้องอยู่แน่นอน เอ่อ แอดเอาที่น้องคอปเปอร์ลงแล้วก็รูปนะคะ มาฝากกันค่ะ ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมรายการนี้ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ เพื่ออยากขอบคุณกรรมการทุกท่านและพี่ๆเพื่อนๆเดอะสตาร์ทุกคนด้วยครับ
ได้ไหมรู้ว่าฉันยังดีไม่พอ แต่ก็เลือกที่จะไม่ยอมอีกไม่นานตัวฉันก็พร้อม แต่เธอเอง
ถึงวันนี้เปอร์จะไม่ได้ไปต่อ แต่เปอร์ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทั้งแปดคนทุกคนคือครอบครัวที่อบอุ่นมากสำหรับเปอร์ เปอร์ก็อยากขอบคุณคณะกรรมการทุกคนมากครับที่ติชมเพื่อให้เปอร์ได้พัฒนาต่อในอนาคต สุดท้ายนี้เปอร์อยากขอบคุณแซลมอนของเปอร์ทุกคนนะครับที่โหวตและเป็นกำลังใจให้เปอร์มาตลอดคนมากๆครับ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือคุณยายนะคะ เป็นคนที่ผลักดันให้เปอร์มีทุกวันนี้ เปอร์ก็คือรักคุณยายมาก แล้วคุณยายเองก็ภูมิใจในตัวเปอร์มากๆ สู้ต่อไปนะคอปเปอร์ เจ้าเด็กมหัศจรรย์ เก่งมากๆอยู่แล้ว
เปอร์ก็อยากขอบคุณชาวแซลมอนทุกคนนะครับ ที่โหวตมาให้เปอร์นะครับ เปอร์ก็ถึงแม้นะครับ วันนี้เปอร์อาจจะไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่ว่าเปอร์ก็ เอ่อทุกคนที่โหวตไปนะครับ เปอร์ก็จะไม่ทำให้มันสูญเปล่าแน่นอนครับ ก็ในอนาคตเปอร์จะทำเอ่อจะชดใช้ครับ ชดใช้ เอ่อค่าโหวตที่ทุกคนโหวตให้เปอร์นะครับ ยังไงเปอร์อยากให้ทุกคนติดตามผลงานในอนาคตเปอร์ด้วยนะครับ ว่าเปอร์จะมีงานอะไรหรือว่าอะไรครับ ก็อยากให้เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนเปอร์นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ ที่ที่สนับสนุนที่รักเปอร์ครับ ก็ ขอบคุณแซลมอนทุกคนของเปอร์นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ